หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าในตัวเมืองหัวหินเนี่ยมีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยและต่างชาติอยากที่จะมาพักที่นี่ไม่ใช่เพราะว่าค่าห้องถูกอยู่ใจกลางเมืองใกล้ที่เที่ยวหรือว่าเป็นทางผ่าน แต่พวกเขาตั้งใจมาพักที่นี่เพราะพวกเขารู้ในสิ่งที่คุณไม่รู้ค่ะ แล้ววันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับตำนานที่ยังมีลมหายใจของหัวหิน โรงแรมที่สุดทันสมัยใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่แรกในหัวหิน โรงแรมที่คุณจะได้ของที่ระลึกจากคนแปลกหน้า โรงแรมที่คุณจะได้พักเพื่อมอบความสุขคืนสู่สังคม และที่นี่คือโรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทลแอนด์พลาซ่าค่ะ
และนี่ก็คือโรงแรมหัวหินแกรนด์โฮเทลแอนด์พลาซ่านะคะ โรงแรมที่จะทำให้พวกเรามีไลฟ์สไตล์ในการท่องเที่ยวไม่เหมือนกันมาเที่ยวด้วยกันได้ แล้วก็อยากพักมากกว่า สอง คืนด้วยนะคะ เพราะว่ากิจกรรมเขาเยอะมากๆเลย เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีกิจกรรมอะไรให้พวกเราทำกันบ้าง
เราสองคนอะชอบไปเที่ยวนะ ฉันอยากไปถ่ายรูปสวยๆถ่ายรูปลงไอจีแต่ปัญหาเนี่ยคือมันต้องจองนู่นนี่นั่นหาข้อมูลเยอะแยะไปหมด ฉันไม่ชอบ
แต่ฉันนะได้ยินว่า เอ ไอ ที่เนี่ยเขาช่วยจัดทริปได้นะ ฉันได้อ่านรีวิวมาคนรีวิวเยอะมาก อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะดีสักแค่ไหน ไปชมกันเลย
ส่วนพวกเราอ่ะชอบไปเที่ยวหาประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ไม่เคยพักที่ไหนเกินสองคืนเลยอะแต่ที่เนี้ยอยากมาพักเกินสองคืนมากๆเลย เพราะว่าเขามีกิจกรรมที่แม่งจะโคตรแปลกแล้วก็ไม่เหมือนใครเลยอะ
ใช่เขามีกิจกรรมทำของขวัญให้คนแปลกหน้า ซึ่งมันแบบเฮ้ย
ใครแล้วคนแปลกหน้าคือใครอะ
ดี ไม่รู้เราถึงมาที่นี่กันไง
แปลกอะไม่เคยได้ยินมาก่อนเราก็เลยแบบเอออยากจะมาดูว่าการทำของขวัญให้คนแปลกหน้าคือใครแล้วเราอะจะได้ของขวัญจากคนแปลกหน้าเหมือนกันด้วยนะ
ใช่
เออถ้างั้นเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ
นี่นะครับจะพามาดูโรงแรมนะครับ มีกิจกรรมดีๆ เช่น เป็นกิจกรรมที่พานักท่องเที่ยวนะครับ พาไปสวนทุเรียนที่มีเกษตรกรท้องถิ่น และพาไปอุดหนุนผลไม้นะครับ ที่แบบว่าไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางเลยครับ
แต่โมรู้ไหมมันไม่มีแค่นั้น มีการทำศิลปะในโรงแรม แล้วก็สามารถโชว์ผลงานที่โรงแรมได้ แล้วก็ไม่ว่านักท่องเที่ยวคนไหนเนี่ยจะมาใช่ไหม ก็สามารถจ่ายค่าศิลปะ
อ่า
และสามารถประมูลได้ให้กับมูลนิธิ นอกจากว่าเราได้ทำกิจกรรมแล้วเนี่ย
อ่า
ยังได้อิ่มบุญด้วย ยังไงก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย
อ่า
อุ้ยดู เอ ไอ ที่นี่นี่ดีเนาะมีครบหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องเหนื่อยหาเองเลยอ่ะ มีให้ครบเลย
ใช่ อุ้ยมีจองรถด้วย
มีเวลาเปิดปิดให้ดูด้วยอ่ะ มีเบอร์ติดต่อด้วยอ่ะ ไม่ต้องหาเลย
มีราคาบอกให้หมดเลยอ่ะอุ้ยดีอ่ะ
เลิศอ่ะ
เหมาะสำหรับเรามากที่อยากไปเที่ยวแบบสวยๆแบบไม่ต้องวุ่นวาย
สบายละ
อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยนะแบบเนี้ยดีมาก
ใช่
อยู่เป็นเดือนเลย
สบายอ่ะ
<laughs>
อีกหนึ่งกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยนะคะ แล้วก็ทำให้พวกเราเนี่ยอยากจะมาพักที่นี่มากๆเลย นั่นก็คือกิจกรรมทำของขวัญให้คนแปลกหน้าค่ะ ซึ่งคนแปลกหน้าไม่ใช่ใครที่ไหนนะคะ นั่นก็คือคนที่จะมาพักต่อจากเรานั่นเองค่ะ วิธีการร่วมกิจกรรมง่ายมากๆเลยค่ะ ตอนเรามาเช็คอินนะคะ เราก็จะได้ของขวัญจากคนที่เขาเช็คเอาท์ไปแล้วนะคะ เราก็จะได้รู้สึกถึงการเป็นผู้รับ แล้วระหว่างที่เราพักที่นี่นะคะ เราก็สามารถไปเวิร์กช็อปไปทำงานศิลปะขึ้นมาหนึ่งชิ้นนะคะ เพื่อที่จะได้ส่งมอบต่อให้ลูกค้าคนถัดไปที่จะมาเช็คอินห้องนี้นั่นเองค่ะ ซึ่งพี่พนักงานเขาก็อธิบายต่อว่ากิจกรรมเนี้ยค่ะ จะทำให้เราเนี่ยได้มีความรู้สึกถึงการเป็นทั้งผู้รับ แล้วก็ผู้ให้โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทนนะคะ แถมเราจะยังได้ความตื่นเต้นอีกด้วยค่ะ
ของห้องที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวที่เราขึ้นไปดูได้นะครับ
เขาจะเตรียมงานศิลปะอะไรให้เราวะ
นั่นสิ
ไปดูกันดีกว่า
ว้าว
เฮ้ย
สวยมาก
เขาระบายเองเหรอ สวยมาก
อุ้ยงานศิลปะแบบ เธอมันสวยอ่ะ
เฮ้ยเขาอยู่กี่วันวะเนี่ย เขาต้องทำนานแน่เลยอะเอาไปตั้งที่ไหนดีอะ
ไม่อันนี้คือเอากลับยังไง <laughs> สวยอ่ะ
เฮ้ยแล้วเราจะทำอะไรให้คนต่อไปดีอะกดดันเลยอะ สวยมากอะ